สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Stumble Guys สำหรับเกมตัวนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากเกม Fall Guys นั่นเองนะครับช่วงนี้กระแส Fall Guys ค่อนข้าง drop ลงไปเยอะแล้วนะครับในความคิดผมนะกระแสที่มาแรงก็จะเป็นในส่วนของ Among Us แทนนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันดีกว่าในอนาคตนะครับจะมีกระแสเกมไหนมาบ้างนะครับสำหรับในวันนี้ก็ Stumble Guys กันก่อนนะครับอย่างที่บอกไปได้แรงบันดาลใจนะเซิร์ฟเวอร์จะมีอยู่3เซิร์ฟเวอร์ด้วยกันนะครับ ยุโรปนะครับอเมริกาแล้วก็ในส่วนของเอเชียนะแนะนำให้เลือกเอเชียนะครับ คงจะไม่เลือกในส่วนของยุโรปนะ ระบบจะจับคู่ให้อัตโนมัตินะครับไม่สามารถปิดอินเทอร์เน็ตเล่นได้ ตัวเกมบอกว่าสามารถเล่นกับเพื่อนได้ผมไม่เห็นปุ่มเชิญในส่วนของเพื่อนเลยนะครับลองกดเข้าพร้อมๆกันดูนะครับว่าสามารถเล่นกับเพื่อนได้ไหมช่วงแรกที่เราเข้ามาเล่นนะครับมันจะเป็นบอทซะเยอะนะในความคิดผมนะครับจากที่ได้ลอง test มานิดหน่อยนะครับนะตัวกราฟิกรูปแบบการเล่นการผจญภัยต่างๆอะไรแบบนี้นะครับก็คือ Fall Guys ดีๆนั่นเองนะครับผมนะเนี่ย คือตัวละครพวกนี้ ผมเจอบ่อยมากเลยนะแล้วก็มันดูแบบยังไงล่ะบอกไม่ถูกนะ โอ้ยโดน เฮ้ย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  ผมชอบท่ากระโดดของเขานะฮึบ ฮึบ อ๋อโดน พ่อหนุ่มคือรอบแรกเป็นรอบคัดออกนะ16คนนะครับเหลือ16คนฟึบเนี่ยมันกระโดดแบบทิ้งตัว ใน โอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้นวะเนี่ย ไปครับ <laughs> เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย สเต็ปการเล่นกันทำไมมันไปข้างหน้าไม่ได้ <laughs> สักทีวะ มันจะโดนบ่อยไปแล้วนะอันนี้แค่ map แรกเองนะครับท่านผู้ชม คือไอ้ที่ผมเจอเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นบอทบ้างผู้เล่นบ้างนะครับแต่ว่าไม่ใช่ผู้เล่นทั้งหมดนะ ตัวเกมมันเพิ่งเปิดด้วยนะครับจะเป็นผู้เล่นทั้งหมดมันเป็นไปยากนะ นี่ครับอันนี้ก็รอมาเอาง่ายๆนะครับสังเกตนะถ้าเป็นชื่อตัวละครที่เปลี่ยนชื่อส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้เล่นจริงๆนะครับแล้วก็ ตัวละครที่มันแบบเดินเงื้องักไม่ค่อยไปไหนอยู่กับที่นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นบอทนะ โอเคเข้ารอบนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า next map นะครับจะเป็นแบบอะไร ระบบในเกมไม่เยอะนะมีการแต่งตัวนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเล่นให้ดูนิดหน่อยนะคือเกมนี้คงไม่พรีวิวอะไรเยอะนะครับระบบมันน้อยอ่ะ เนาะ โอเค มันด่านคล้ายๆเมื่อกี้เลยนี่หว่า มาครับรอบ8คนสุดท้ายนะ <laughs> ที่ผ่านเข้ารอบไม่ใช่เราจะแบบต้องเป็น8คนสุดท้ายที่รอดให้ได้นะไม่ใช่จำนวนที่เหลือนะตอนนี้นะครับ มาครับ ตามกันไปดิ เอา เฮ้ยทำไมมันเร็วกันจังวะ เร็วเร็วกันจัง เฮ้ย โอ้โหมากันเป็นโขลงเลยท่านผู้ชมมันจะได้8คนไหมวะเนี่ย โอ้ยโดน จบแล้วจบแล้ว จบแล้ว จบแล้ว รอจังหวะครับ โอ้ยโดนอีกแล้ว ผมว่าไม่ทันแน่เลย เอารอดเฉยเลย รอดแบบโอ้โหพระเจ้าช่วยอะไรกันวะเนี่ย อะไรกันวะเนี่ยแทบจะไม่ได้ขยับเลยอย่าตกนะตกเรียบร้อยครับ ผมว่ามีสิทธิ์ game over นะ ตีแล้วไปข้างหน้าได้ไหมทำไมตีไปข้างหลังวะเนี่ย โอเค ฟืบ พระคุณจับพระคุณ ไม่ทันเฮ้ย มันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ จบแล้วนะครับก็เป็นอันจบพิธีนะครับตกรอบ ติดอยู่ที่เดิมไปไหนไม่ได้อะโอเคครับจบแล้วก็ได้พวกเงินรางวัลอะไรพวกนี้นะ โอเคครับผมเมื่อจบแล้วนะครับเงินพวกนี้ไปทำอะไรได้บ้างนะครับเอามาซื้อของ หรือซื้อตัวละครนั่นเองครับจริงๆตัวละครมันทำมาได้ค่อนข้างเท่นะจริงๆมันก็คือตัวเดียวกันเปลี่ยนแค่ชุดเฉยๆ ในช็อปมีอะไรขายบ้างมีเหรียญที่เป็นเงินนะครับที่เป็น coin นะเงินในเกมนั่นแหละนะครับเราสามารถดูวิดีโอรับ250 coin ได้นะครับมีปุ่ม play แค่ปุ่มเดียวนะมีเซิร์ฟเวอร์ให้เลือกนะครับไม่มีระบบPlay with Friend นะครับแต่ว่าหน้าตัวเกมก็เขียนว่าสามารถเล่นกับเพื่อนได้เนาะตรงนี้เราลองกด play พร้อมๆกับเพื่อนดูนะครับระบบจะจับให้หรือเปล่านะครับตรงนี้ต้องไป test กันใน ต้องไป test กันเอาเองนะครับนะโอเคครับผมวันนี้ก็ฝากกันไว้เท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ